แอนจะชอบแบบคล้ายๆแบบเนื้อหมก เนื้อหมกอะค่ะ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย จิ้มสองอันเลย อร่อยอะเนื้อลายเขาจะกรุบๆเนื้อสดน้ำเขาเนี่ยนะคะร้านเนี่ยเขาจะเป็นน้ำซุปกระดูกนะคะ กินแต่น้ำอะไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วอะ เย้ มาผ้าขี้ริ้วพี่แอน อุ้ยแต่ว่าเนื้อแอนจุ่มไปนานแล้วอะเดี๋ยวก่อนนะเอาผ้าขี้ริ้วก่อน อุ้ยอร่อยอะไม่น่าละคนเต็มเลยอะใครมาต้องสั่งนะคะเนี่ยอ้วนจิ้มจุ่ม นี่แล้วแอนก็จะชอบใส่มาอย่างงี้ คนละครึ่ง มาชิมมินี่ก่อนดีกว่า ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว นี่แอนจิ้มน้ำจิ้มของเขาล้วนๆนะคะ จริงๆแล้วอ่ะแค่น้ำจิ้มเขาอย่างสูตรของเขาอย่างเดียวก็อร่อยว่า ผ้าขี้ริ้วกรอบ สดไม่เหม็นคาว แล้วก็ แต่แอนว่านะ ในความคิดของแอนนะแอนจิ้มแต่น้ำจิ้มของเขาล้วนๆอ่ะแอนว่ามันเปรี้ยวไปนิดนึงเขาก็เลยให้มาสองแอนคิดว่าควรจะผสมกันเนี่ยแหละ ถ้าผสมกันนะแอนว่าไหนผสมดิ มันใช่เขาถึงให้มาสองถ้วยสองแบบ ต้องผสมค่ะต้องผสม อร่อยอ่ะ ชอบความที่แบบเนื้อเขาเป็นเนื้อแบบเนื้อลายอ่ะ เห็นไหม จิ้มสองเลย โอ้ เนื้อเขาไม่ได้หมักอะไรนะ เขาเป็นเนื้อแบบ เนื้อล้วนๆเขาแค่แบบใส่ ไข่ไก่เท่านั้นเองค่ะ อร่อยจังเลย ลืมไปอันนี้จะเป็นชุดกลางนะ เป็นจิ้มจุ่มชุดกลางชุดกลางเนี่ยก็ประมาณ200ถ้าเป็นชุดใหญ่อะ300แต่ว่าเขาจะมีจิ้มจุ่มหมูจิ้มจุ่มเนื้อแล้วก็รวมมิตรทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ใครจะชอบสั่งได้เลยชุดเล็กไม่มีใครอยากได้หาถาม